อ่ะ
แบงค์ที่มันมีการเป็น
ครับสวัสดีครับก็
บทบาทเป็นพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ได้สละเวลามาร่วมงานนะครับเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของลอตเตอรี่พลัสนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับอยากถูกหวยอยากรวยต้องลอตเตอรี่พลัสนะครับ
ตัดสินใจอยู่นานไหมครับในการที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับที่นี่
ไม่นานครับเพราะว่าแบงค์เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับของลอตเตอรี่พลัสอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่รู้ๆว่ารางวัลใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะอยู่กับลอตเตอรี่พลัสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แบ่งได้ให้พี่เลยวันเนี้ย
เพราะเราก็สาย ตัวเลขสาย
<laughs>
วนวนเวียนเวียนอยู่กับชีวิตศรรามตลอดเวลา
เอ๊ะจริงๆเราก็ไม่ใช่สายตัวเลขสักเท่าไหร่นะ
เออ
แต่เราก็เป็นผู้ให้ตลอดเลยนะแบบว่าเป็นการแบบว่าให้เขาคิดเลขกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ ผู้ให้ตลอด เออ
ใช่ใช่ครับก็แบบว่ามีให้โชคแฟนคลับบ้างครับ
ใช่
เรื่อยๆครับ
จริงๆมันหนักใจไหมด้วยความที่เราเป็นพรีเซนเตอร์แต่เราก็ต้องให้โชคเพื่อที่จะให้มันถูกอ่ะ
คือบอกตามตรงครับเป็นพรีเซนเตอร์เราก็อยากถูกเหมือนกันนะ
เอ
<laughs>
อ
คือแม้ว่าเราจะเป็นพรีเซนเตอร์
เพราะเราก็เสี่ยง
อ่า
เพราะเราก็
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือไม่ผิดกฎใช่ไหมถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
ไม่
ซื้อด้วย
อุดหนุนเอง
ไม่ผิดกฎครับไม่ผิดกฎไม่
เออ
เป็นยังไงบ้างครับแบงค์ได้มาร่วมงาน
ผิดกฎครับ โอ้พี่น็อตใจดีมากสปอร์ตมากครับพี่น็อตคือแล้วก็เพิ่งได้รู้ว่าพี่น็อตเป็นแฟนคลับด้วย
อ่าใช
นะครั่บอย่างนี้ก็ยิ่งแบบว่าเรายิ่งรู้สึกมีความสุขในการได้ร่วมงานกับทางลอตเตอรี่พลัสครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใหญ่
นี่แหละครับนี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่ของวันนี้
เอ
เ
ครับ
อ
ออ
และเซอร์ไพรส์ใหญ่ของแบงค์คือหมายถึงว่าแฟนคลับทุกคนอ่ะถูกหวยกันหมดทุกคนเลย
เออ
มีคนถูกรางวัลที่5ด้วย
นี
ใช่แต่ว่าพี่ไม่ถูกนะ
่ เอา
ไปแล้ว
จริงๆเราอยากจะมีแนะนำแนวทางให้กับคนที่ชอบเสี่ยงทาง
เออ
เสี่ยง
นี้ไหม
ไม่ใช่ที่แบบชอบคิดคำนวณตัวเลขในวันที่หนึ่ง
โชคไหม
แนะนำไหมหรือว่ายังไง
วัน เขาไม่ให้พูดตรงๆให้พูดอ้อม
ในการแบบว่าคิดคำนวณหรือว่าเลือกหยิบตัวเลขใช่
ๆเออ ก็คิดเลข
ใช
ไหมครับเอามา
ถูก
่
ลุ้นอะไรเงี้ยก็
ต้อง
อย่างแรกเลยครับเราต้องเชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองฮะ
อ่า
ครับเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีเซนส์หรือว่าเรามีโชคกับทางนี้ไหม
เออ
นะครับอย่างบางคนนี่ก็เฮ้ยไม่มีโชคกับทางนี้เลยจริงๆเราก็อย่าฝืนให้มันเจ็บเลยฮะ
อย่าปื้อ
สำหรับแบงค์เวลาแบบจะได้เขาเรียกว่าเลขอะไรเงี้ยแบงค์มาจากการฝันหรือไป
สิ่งรอบตัวใด
ไหว้อะไรอย่างงี้ ตอนตัวแบงค์เองครับ
จริงครับก็ทะเบียนรถ
ๆอ่า
อ๋อ
เราจะไปไหนเราต้องดูทะเบียนรถไว้ก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะมีจุดธูปจุดอะไรหรือเป็น
เออ
เรา ยอดเงินทำบุญ
อ๋อ
ลงท้ายเลขอะไรอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
เออ ทำบุญ
อย่างวันนี้เลขอะไรจ๊ะวันนี้ทะเบียนรถเลขอะไร
ทำบุญหรือยัง
เมื่อกี้บอกไปแล้ว
งวดที่จะถึงเหรอฮะเลขในใจเมื่อกี้บอกไปแล้วมีเลข9กับเลข 6อาจจะเบิ้ลก็ได้อาจจะเป็น99หรือ
อ๋อ
จะเคลื่อน
66
อ๋อ
ไหมจ๊ะ
หรือว่าเป็น69
ก็เป็นไปได้
กลับไง
กับ
ซื้อเผื่อไว้ จริงๆแบงค์เคยถูกสุดเท่าไหร่
ตามดู
โอ้เคยถูกมากสุดเหรอครับ ก็เกือบ 500,000
โอ้
ซื้อเยอะไหมครับทีหนึ่งเวลาเราเลข
ล้าน
เป็นงวดๆไปครับ
เป็น
ตอนนั้น 500,000มันเลขมาจากไหน
เป็นแบบว่าเป็น บางโอกาสเอาเลขมาจากไหนครับผมจำไม่ได้เลยครับนี่จำไม่ได้ด้วยว่าถูกใช่
<laughs> เพราะว่าซื้อทุกงวด อืมอ่ะในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับอยากจะไปแจกรางวัลที่หนึ่งให้กับใครไหม
เออ
อยากครับอยากไปแจกรางวัลที่หนึ่งให้กับทุกคนเลยโดยเฉพาะแฟนคลับศรรามน้ำเพชรทุกคนนะครับ
เออ
เพราะว่าแบงก์ก็จะได้ไป นำรางวัลที่หนึ่งเนี่ยไปมอบให้กับที่ทางบ้านเลยหรือถ้าโอกาสมันเป็นความบังเอิญที่มันลงตัวครับเราอาจจะได้มามอบรางวัลที่หนึ่งบนเวทีลิเกศรรามน้ำเพชรครับ
เออ
อ้าวขอ
เราก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นใครใครจะคือคนแรกที่
สาธุ สมุทรปราการบางปูนะ
จะได้ทำไมอะครับพิกัดนะ
สีดำคนแรก อย่างนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเรามีคิวไว้ใช่ไหมครับสำหรับน้ำเพชร
นี่
ก็ต้องดูครับต้องดูด้วยว่าวันนั้นแบงค์แสดงที่ไหนเนี่ยก็มีการพูดคุยกับพี่น็อตแล้วครับแต่ถ้า
อ๋อ
ลุ้นเลย
แบงค์ว่างสะดวกไปเนี่ยแบงค์จะรีบไปเลยครับพี่น็อต
ไม่พี่ถามคุณพี่ถูกพี่จะจองคิวถูก
เออ
อยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลในกรุงเทพ
กรุงเทพ
เออเผื่อจะได้
บางพีสมุทรปราการ
เผื่อจะได้เหมาด้วย
เออ
เออก็16 พฤษภาจะได้ลุ้นกัน
อ่ะฝากแฟน
แต่ก็ฝากแฟนๆไปด้วยนะครับถ้าหากว่าใครชอบเสี่ยงโชคนะครับฝากลอตเตอรี่พลัสไปด้วยอยากถูกหวยอยากรวยต้องลอตเตอรี่พลัสครับ
อ่า
ๆมาถึงเรื่อง
ถัดมาจากเรื่องที่มันใหญ่รองลงมาเมื่อกี้อันนี้มันใหญ่ไปแล้วเรื่องที่ใหญ่รองลงมาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแบงค์เราอยากจะพูดอะไรบ้าง
ในส่วนของแบงก์ก่อนเนาะ
ก็อย่างที่ว่านะครับหลายๆคนก็คงจะรอแบงค์เนี่ยออกมาชี้แจง ประเด็นตรงนี้อยู่แล้วนะครับใช่แบงค์ก็วันนี้ก็ ดีใจนะครับที่ทุกคนเฝ้ารอคอยรอแบงค์ออกมาพูด ครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองเพราะว่ามันมีเสียงแตกทั้งสองฝ่าย
มันมีทางด้านบวก
เออแล้วตัวแบงค์ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
ด้านบวกและด้านลบเข้ามาถึงเรา
คืออย่าง ตอนแรกเลยที่เกิดเรื่องพี่ๆสื่อมวลชนก็แบบติดต่อมานะครับอยากให้แบงค์ชี้แจงในไลฟ์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบงค์ไม่ได้ตอบอะไรเลยเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่า
เออ
ไม่อยากให้เกิดการตีความหรือเป็นดราม่าที่มันแบบบานปลายคือแบงค์ต้องการที่จะ ขอตอบทีเดียวเลยให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเพราะว่า จริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยในมุมของแบงค์มันไม่น่าเป็นประเด็นทางสังคมที่มันจะใหญ่โตขนาดนี้ หรือเกิดการแตกแยกในสังคมนะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือในเรื่องของการทำงาน
อืม
นะในการสื่อสารหรือการจัดการกับความรู้สึกในการทำงาน โดยที่มันสามารถ หารือครับปรึกษาหาทางออกร่วมกันได้โดยที่มันไม่ต้องผ่านโซเชียล
เออเออ
อืมซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยกันไหมคะระหว่างตัวแบงค์กับทางน้องดำดง
ครับ
น้องนุ่นเออ
เอง
คือวันนี้แบงค์ขอบอกก่อนเลยนะแบงค์จะขอชี้แจง
อืม
อ่ะ ในตัวที่
ประเด็นต่างๆในมุมของแบงค์
เออ
อือฮึ
อธิบายทุกอย่างในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ขอพี่ๆทุกคนนะครับไม่พาดพิง
อืม ค่ะ
เอออ๋อโอเค
หรือถามในเชิงโจมตีใครครับ
เออ
อ่ะอันนั้นแบงค์อยากพูดอะไร
ไม่งั้นแบงค์อยากไปข้อที่เราอยากจะอธิบาย
เออ
ครับ
อ่ะขอพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องข้อแรกคือ
ครับ
คนในวงไม่ได้มีการคุยกัน
กับเขาจริงหรือ
อะไรไม่ได้มีปัญหากัน
อย่างประเด็นนี้นะครับ
ไม่
อ่า
เออ
ประเด็นแรกเลยละกันที่ว่า ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัด
อืม
จนต้องลาออก
อืม
ครับเรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหัน
อืม
มากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล
อืม
นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันมีสาเหตุอะไรสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรนะครับ ทั้งคุณแม่แบงค์แล้วก็ทุกคนในทีมงานทุกคนก็งงกันหมดว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ครับและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีแล้วก็หลังเวที ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้ว
อืม
ผลงานด้านหน้าเวทีมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานของแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะครับและยิ่งตอนนี้หลังเวทีมันเปลี่ยนไปคือพอทุกคนออกไปแสดงเข้ามาหลังเวที ก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับ มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวที
น้อยลง
มันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆครับ
ครับแบงค์ขอย้อนกลับไปเองก่อนหน้าเนี้มันเคยมีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันหรืออะไรมาก่อนหน้านี้ไหมมันก็เลยเป็นการที่แบบ
แบบนี้มา ลักษณะนี้
ต่างคนต่างไม่ได้พูดคุยกันหรือเปล่า
เราอะร่วมงานกันมา8ปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มา8ปีและเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับแบบเพื่อนอะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอดก็อยู่กันมาได้จนถึง8ปีจริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันก็หาทางออกได้หมด
จนมันมาปีนี้แหละใช่ไหมที่ทุกอย่างมันดู
ใช่ก็คือมาถึงตอน
เปลี่ยนไปแปลก
แล้วไปพี่ถามประเด็นพอมันเกิดเหตุการณ์นี้แบงค์กลับไปดูไหมว่ามันเกิดจากเพราะอะไรทั้งที่ร่วมงานกันมาตั้ง8
นี้ครับ
ปี
คือมันก็จะมี อย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น
เออ
นะครับ คือแบงค์กับนุกก็คุยกันเมื่อวันที่26 มีนาที่ผ่านมา
เมษาที่ผ่าน
คุยกันว่า เนี่ยรู้นะว่ามีด้อมจิ้นแบงค์นุ่นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครเนี่ยก็จะมี
จิน
ด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ได้ห้ามครับในการที่มีด้อมจิ้นเนี่ยคือหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราและในการทำด้อมจิ้นมันทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วย นะครับเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญว่า ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์มันเป็นการเปรียบเทียบ
อืม
นะครับ แฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาบอกว่าให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะอะไรหลังจากนั้นก็โอ้โหโจมตีกันแบบว่า
ต่างฝ่ายต่าง
ใช่แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง แล้วก็เลยแบบมองว่าที่ตรงเนี้ยมัน มันถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่มันจะแก้ลำบากนะก็เลยจะคุยกับนุ่นว่า คือแบงค์อยากให้นุ่นอะสื่อสารกับแฟนคลับ
อืม
ความตั้งใจของเราอะเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงนี้เราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณอะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง
ค่ะ
เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นเป็นแฟนคลับของดำดง
อืม
ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบแบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นเนี่ยไปสื่อสารเขาหน่อยสื่อสารเราอาจจะไม่รู้หรอก ใครเป็นคนทำแต่อย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช่คุณไปแจ้งในด้อมคุณก็ได้หรือว่าขึ้นไลน์นิดหนึ่งก็ได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเขาก็รับรู้แล้วยิ่งศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบมาแจ้งด้วยตัวเอง
เออ
เขาต้อง
เชื่อ
ยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
แต่แบงค์คุยกับนุ่นด้วยดีคือทำความเข้าใจบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ต่อว่าเลยนะครับ
อืม
เราคุยกันแบบเพื่อนเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
แล้วพอแจ้งนุ่นไปแล้วแล้ว feedback กลับมาคือยังไงบ้างครับเขาได้แจ้งแฟนคลับไหม
ก็ยังไม่ได้สรุป ยังไม่ได้ข้อสรุป
อืม
กันเลยว่าจะยังไงนุ่นจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหมหรือเราจะต้อง ทำยังไง
อืม
ก็พอมาวันที่27ก็ไม่เจอแล้ว
เออ
นุ่นก็ไม่ได้มาแสดงแล้วครับ
อืม
ก็เลยยังไม่ได้
จริงๆพอตอนวันที่27ที่เขาไม่มาเขาได้แจ้งเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึง
วันที่27นะครับนุ่นส่งข้อความมา หาพี่นุ่นที่คนรักงานของคณะครับ
ค่ะ
แชทมา
ว่า
ส่งมาก็ วันนี้หนูลาป่วย
อืม
ลาป่วยแล้วก็ อะไร ถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับใช่
ในไลน์ใช่ไหมครับก็คือว่าขอ
ในไลน์
อันนี้ในไลน์
ไม่ส่ง
ไม่ ในแชทครับส่งแชทมา
ไลน์มาส่งแชทอืม
ส่งข้อความมายาวมากเลยอะไรเงี้ยก็เนี่ยครับส่งมา ซึ่งพอพี่เฮนรู้เนี่ยพี่น้ำเพชรครับก็รีบไลน์ไปหาเลยแต่ว่านุ่นไม่ได้เปิดอ่านนะครับ ครับแล้วก็ แจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่27
แต่กับเรายังไม่มีข้อความใดๆ
ยังไม่มีครับยังไม่มีเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่27จนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยกันครับ
ไม่แปลกใจไหมทั้งที่เราก่อนหน้านี้เราค่อนข้างสนิทคุยกันได้ทุกเรื่องเลยแต่ทำไมเขาเลือกที่จะแบบไม่คุย
แปลกใจมากครับแปลกใจมากเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรเพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเคยคุยกันได้ทุกเรื่องและเคยปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราเคยแบบเฮฮาอะไรด้วยกันอ่ะครับใช่แล้วอยู่ดี
อย่างกรณีของการเข้าใกล้แล้วมันจะเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาจะมีกระแสแบบใครเข้าใกล้นู่นก็จะถูกด่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังไงบ้าง
ๆ อันนี้หลายๆคนก็เห็นครับช่วงแรกๆก็คือช่วงที่นุ่นมีกระแสครับ เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและก็หวงและก็ห่วงนุ่นหลายๆคนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีนะครับ
อืม
เข้ามาในไลฟ์อะไรเงี้ยก็โดนดราม่าหมดเลย ทุกคนก็
เห็น
ก็เลยต้องระวังตัวก็ต้องปรับตัว
ทำให้มีการเฟดตัวออกจากนุ่นด้วยไหม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับทุกคนก็ต้องระวังตัวครับคือเราไม่ได้คิดอะไรเราก็มาไลฟ์กันสนุกสนุกครับแต่บางคนก็ว่า มาเกาะอ๋อมาเกาะกระแสเหรอ
อ่า
ทำไม หรือแม้แต่การแสดงหน้าเวทีที่เรามีการตีหัว
อืม
แบงค์เองก็ยังโดนเลย
เออ
อ๋อ
ทำไมตีแรงจัง
ที่บอกว่าทำรุนแรงไป
อ่ะเราก็ต้องปรับกันไป
อืม
เสียใจไหม8 ปีที่เราต้องเสียเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ไปแบบ
มันเสียใจมากครับมันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมงานนะครับใช่ นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถ
อืม
มีความสามารถในการทำงานอะไรเงี้ย แต่ก็พอถึงตอนนี้มันก็ ยังงงอยู่มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร
ผิดอะไร
ทำไม
อืม
แบงค์คิดว่าชื่อเสียงมีผลทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไหมครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่แบงก์ก็ได้ออกมาตอบแทนน้องแล้วว่าเรื่องที่น้องไม่ไปงานสายอะไรอย่างเงี้ยไม่กลับมาทำงานเนี่ยมันมีส่งผลกับเรื่องนี้ด้วยไหม
อย่าง มันมีประเด็นที่ว่าแบงค์ไม่ดูแล
อืม
ความรู้สึกของนุ่นอะไรเงี้ย
เออ
คือจะถามว่าดูแลเนี่ยแบงค์ต้องถามว่า ต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง
อืม
หนึ่ง อย่างล่าสุดที่มีประเด็นดราม่า ที่นุ่นเจอดราม่าตอบคำถามแฟนคลับ
เออ
แบงค์ก็ให้เข้าไปให้คำปรึกษา
อืม
ในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง สองการดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดง ทางคณะเราก็ปกป้องและก็รับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพ
อืม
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 เนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดครับ
อืม
ไม่งั้นพี่ถามจริงๆพอหลายคนบอกว่าพอน้องมีชื่อเสียงน้องมีงานเยอะน้องก็เลยไม่มีเวลามาให้คณะตรงนี้ไม่มีส่วนไหมหรือว่ายังไง
อย่างที่บอกครับคนเราอ่ะมีโอกาสเข้ามาและแบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ก็อยากมีรายได้เพิ่ม ทางนี้แบงก์กับพี่เฮนเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้วในการที่มีงานเข้ามาแบงก์บอกแล้วว่ารับงานนอกได้แต่ขออย่างเดียวอย่ากระทบกับงานลิเก บอกกับทุกๆคนเลยครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแส fever เนี่ยหลายๆคนในคณะเนี่ยคือดังมากๆมีงานนอกติดต่อเข้ามาก็ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับรับงานนอกได้ขออย่างเดียวงานหลักงานลิเกเราอย่าให้กระทบ
แบงค์รู้สึกไงบ้างกับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรตัวแบงค์เองก็ออกมาปกป้องเขาทุกๆทุกๆครั้งที่มีดราม่าแต่กลับถูกตอบแทนด้วย
ครับ ถามว่าแบงค์รู้สึกอะไรครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของหัวหน้านะครับผู้นำทีมงานศรรามน้ำเพชรอะไรเงี้ย คือชื่อศรรามน้ำเพชรอ่ะกว่าเราจะ มาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็20 ปีนะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นได้แค่แบบวันสองวัน มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยมันคือหน้าที่ครับมันคือหน้าที่ที่เราจะต้องมาปกป้องลูกน้องในทีมงานนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำไปเพื่ออะไรและเราทำเพื่อใคร ครับผม
แบงค์พี่ขอจะถามว่าตัวน้องเองได้มีการไป เข้าไปพบคุณแม่เราแล้วมีการ
กราบลาคุณแม่ดวงแก้ว
คุณแม่เราได้เล่าอะไรให้ฟังไหม
ก็ถามคุณแม่อยู่นะครับว่าคุยอะไรบ้างเนี่ย
อืม
ก็นุ่นก็เข้ามาขอโทษ ครับขอโทษแบบถ้าทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ยแต่แม่แบงก์ก็ ถามกลับไปว่า
เป็นเพราะอะไรที่ทำ
ทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อน
อืม
ทำไมถึงเลือกที่จะ ไลฟ์ก่อน
โซเชียล
เพราะว่าวันนั้นที่นุ่นไลฟ์วันที่1ที่นุ่นแจ้งนะครับทุกคนรู้พร้อมกัน พอไลฟ์เสร็จ นุ่นก็ โทรมาหาแม่แบงค์ หลังจากไลฟ์แล้ว ผมบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะหนูไม่ได้มาเล่นแล้ว วันที่1นะครับ
หลังจากที่ไลฟ์จบ
ใช่แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ เมื่อวันที่4นะครับก็เข้ามากราบลาอย่างเป็นทางการครับ
เข้ามา
แต่ตัวแบงค์เองยังคงรอไหมครับตัวแบงค์เองอยากให้เขาคุยกับแบงค์บ้างไหม
คุยกันเออคุยกับเรา
มีการเคลียร์กันไหมอยากอะไรไหม
ก็อยากรู้นะครับอยากรู้ว่า คือเหตุผลนะตอนนี้ที่นุ่นตัดสินใจลาออกเนี่ย เอ้ยมันคือเหตุผลอะไร
อืม
เพราะว่าอย่างที่ ถ้ามันเป็นเหตุผลจากที่นุ่นไลฟ์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรา
เป็นไปไม่
หาทางออกร่วมกันได้นะ
สามารถพูดคุยกันได้อืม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 
เพื่อนกันมา8 ปี
อืม
นุ่นก็ต้องรู้จักแบงค์
อืม
แบงค์ก็รู้จักนุ่นดีครับผม
หลังจากนี้การแสดงเรื่องของสาวซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเจ้าภาพเขาจ้างเราจะยังไงดีคะ
เออดำดงแบงค์วางไว้ยังไงบ้าง
เหตุการณ์แบบนี้ครับเราอะเจอกัน
มา
มาบอก
มาบ่อยแล้วนะครับมันก็
อืม
เป็นในเรื่องของ การจัดการการวางแผนนะครับศิลปินเราอะมีเยอะอยู่แล้วทุกคนนะครับเราก็สร้างขึ้นมาให้โอกาสเขาแต่ละคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ตอนนี้เราก็กำลัง
หาดำดง
ตัดสินใจอยู่นะครับก็ต้องปรึกษากับพี่น้ำเพชรกับคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพอยากจะชมอ่ะ เราจะให้ใครมารับบทนี้ดีก็ตามความเหมาะสมครับ
ยังไง อืม
แต่ตอนเจ้าภาพไม่ที่มาจำไว้ที่จ้างงานไว้ที่มีเราสองคนทั้งคู่ยังไม่มีใครขอเงินมาจำคืนใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีผลกระทบต่อเรื่อง
เออ
การแสดง
ตารางงานแสดงเลยครับความเชื่อใจของเจ้าภาพ
อืม
อืม
กับทีมงานของเราแล้วก็ผลงานด้านหน้าเวทีของเราอ่ะยังเชื่อมั่นกัน 100% ครับไม่ได้กระทบอะไร
ในวงแบงค์คิดว่าใครจะขึ้นมาเป็นดำดงคนต่อไป
จริงๆแล้ว เคยเชื่อว่า เป็นได้หมดทุกคนแต่อยู่ที่ว่าใครจะ
อืม
รับโอกาสตรงนี้ ทำออกมาได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับใช่
แสดงว่าหลังจากนี้ ดำดงอาจจะเป็นแบบ
แบงค์ไหมคะอาจจะเป็นแบงค์
อย่างนั้น ยังไงต้องมี
แบงค์อาจจะเป็นหลายๆคนในวงผลัดเปลี่ยนกันมา
ไหมเป็นแบงค์อาจจะเป็นแบงค์
พรุ่งนี้ศรรามจะเป็นทุกอย่าง
รับหน้าที่หรือเปล่า
ไม่ได้
เลยไม่ได้นะ
เพราะว่าในวงต้องมีแบงค์อยู่ใน
เออ
ใช่ยังไงขอเป็นพระเอกแล้วกันนะครับ
เออหรือว่าอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมา
อันนี้ก็น่าสนใจครับ
อืม
ก็ลองแบบผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะว่า เราภาพรวมของเราคือผลงานด้านหน้าภาพรวมอะครับออกมาให้แบบให้คืนนั้นมันดีที่สุดออกมา perfect ที่สุดครับ
ในวงแอบกลัวการเปรียบเทียบเลยครับแบงค์คนอาจจะมองว่าแบบดำดง
การเปรียบเทียบมันมีอยู่แล้วครับ
เออ
ห้ามได้ <laughs> มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันคือการเปรียบเทียบแต่ว่า
ทำไม่ได้
อย่าเปรียบเทียบเลยเราให้กำลังใจกันดีกว่าเนอะทุกคนต้องการกำลังใจไม่ต้องการการเปรียบเทียบเพราะเราเห็นแล้วตัวอย่างการเปรียบเทียบแบบมันสร้างความแตกแยกมันสร้างรอยร้าวให้กับตัวศิลปินแล้วก็แฟนคลับด้วย
อย่างพี่น้องในวงเราล่ะ
ซึ่ง มีโอกาสได้คุยกันไหมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
เขา เขาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างไหม
ทีมงานของเราเหรอครับ
แบงค์มีเรียกประชุมไหม
ทุกคน
พอหลังจากเกิดเรื่อง
หรือว่ามันต้องมีออกกฎ
ทุกคนใจหายไหมคะ
คือทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยนะ
อืม
จากประเด็นตรงนี้ครับเพราะว่า FC ไปโจมตี
ทั้ง
ทุกคนเลย
เออ
ทุกคนก็เสียกำลังใจกันหมดนะครับ
ปอยก็โดน
แบงค์พี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างตัว
ครับ
พี่จิมมี่
ครับ
ได้มีการไลฟ์
อ่า
แล้วไปพาดพิงถึงเขา
ครับ
มันสำหรับตัวแบงค์รู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าเขาออกไปขออนุญาตถามออกไปหาเงินออกไปใช้เงินอันเนี้ย
อ่า จากที่คุยกับพี่จิมมี่
เพราะว่ามันสร้างความไม่พอใจกับตัวอีกฝั่ง
ครับ จากที่คุยกับพี่จิมมี่นะครับ
ครับ
ในประเด็นนี้นะ
ครับ
ก็เป็นมุมมองของพี่จิมมี่เพราะว่าพอพี่จิมมี่ได้รู้ว่าอ้าว นุ่นขอลาออก ขอลาออก อาจจะเป็นเพราะว่านุ่นน่ะทำงานหนักเพราะว่าช่วง
อืม
fever ครับ
มันหนัก
นุ่นงานเยอะมากๆงานเยอะทั้งงานนอกแล้วก็ต้องมาแสดงลิเกและแสดงเรื่องสาบซ่อนรักทุกคืนครับ
ค่ะ
พี่จิมมี่ก็เลยมองว่าหรือว่านุ่นน่ะอยากจะพักงานสักช่วงหนึ่งเพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิต
เออ
เออ
ไป relax อ่ะ
เป็นเจตนาคำพูด
ใช่ใช่ครับคือมุมมองนั้นครับ
อีกแบบหนึ่ง
แต่
เออ
หรือแบงค์คิดว่าความดังที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เกิดเป็นประเด็นณวันนี้ไหม
มันก็มี
สำหรับตัวเขา
ความดังโอกาสครับ
อืม
คนเราเวลาโอกาสเข้ามาเงินทองทุกอย่างมันเข้ามาหมด
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสถ้าเราจะรับในทุกๆโอกาสมันต้องมีความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วย ครับ
มันทำให้หลังจากนี้ไปแบงค์จะต้องมีกฎมากขึ้นหรือต้องขอความร่วมมือกับน้องๆในคณะในอนาคตจะได้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก
เพราะว่า เพราะว่าวงเราเป็นสัญญาใจหมดเลย
สัญญาใจครับตั้งแต่ตั้งคณะมาเราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอะไร
ใช่
มีคุยกันไหมครับว่า
แสดง
ทุกคนพอถึงในจุดที่แบบ อิ่มตัวเราอยากจะออกไปเติบโตที่อื่นนะครับเราก็ยินดีให้เขาได้ไปเดินแบบทางที่เขาเลือกเดินครับ
แต่เคสนี้อยากเปลี่ยนเป็นแบบสัญญาหนังสือไหมคะจะฝากไหมคะ
เออจากเคสนี้เลย
ถามว่าอยากมีไหมก็ไม่อยากมีนะครับ
เออ
จริงๆมันเป็นการผูกมัดนะครับอย่างที่บอกอ่ะ ถ้าเกิดว่า เราเหมือนเราสุดและกับที่ตรงนี้
อืม
เหมือนกับคนอยากเปลี่ยนงานนะครับอยากไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยากเติบโตเพราะบางครั้งการที่เขาออกไปจาก หลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเขาอาจจะไปเติบโตในทางที่เขาอยากจะเลือกเดินอย่างแ
อืม
อืม
บบประสบความสำเร็จก็ได้ไงครับใช่
แต่หลังจากนี้เหมือนไม่ได้ยินว่าแบบลิเกหลายๆคณะเขาแบบ
ท้าบทาม
อ๋อเหรอครับ
ที่ก่อนหน้านี้แบงค์ไม่รู้เรื่องที่แบงค์เคยตอบไปล่าสุด
ครับ
แบงค์ยินดี
ยินดีกับเขาไหม
คือตรงนี้ครับคือไม่ว่านุ่นจะตัดสินใจอะไรเรายินดีหมดเลยเพราะว่าเป็นทางของเขาที่เขาเลือกเดินครับเรายินดีแล้วก็ฝากให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยตาม support และให้กำลังใจนุ่นด้วยแล้วกัน
อย่างแฟนคลับบางส่วนก็แบบว่าลุ้นว่าถ้าสมมติจะมีโอกาสนุ่นจะได้กลับมาไหม
พูดใจ
แบงค์มองยังไงครับกับเรื่องนี้
แบงค์เปิดไหมเปิดให้เขาเคลียร์ไหม
หมายถึงว่ามาเคลียร์ใจเหรอครับ
โอกาสในการ
กลับร่วมงานในการร่วมงานนะครับแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้นะครับตรงนี้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว
และใน part ความ
อย่างโปรเจกต์หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงนะครับซึ่งเราก็ plan มาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแต่ณตอนนี้เมื่อมาถึงจุดที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราก็ยังคงดำเนินงานนี้ ต่อไปนะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดงานที่เราจะต้องมา นึกว่าเฮ้ยเราจะ จัดการยังไงต่อไปนะครับ ใช่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าอย่างแฟนคลับนุ่นถ้า ไม่สบายใจ ก็เรายินดีรับผิดชอบสามารถติดต่อกลับมาได้ทั้งในเรื่องบัตรกลุ่มปิดหรือว่าที่จองเก้าอี้เอาไว้เพราะนอกเหนือจากนี้แล้วอ่ะก็ยังมีแฟนคลับของแบงค์และแฟนคลับศิลปินท่านอื่นที่เขารอชมงานนี้อยู่ ครับก็ยังคงจัดงานนี้ต่อไปครับ
แสดงว่าการที่ไม่มีตัวละครดำดงนุ่นไม่มีผลกระทบต่อคณะเรา
มัน ไม่มีผลกระทบครับเพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกแหละว่า เราเป็นทีมศรรามน้ำเพชรเนี่ยเราเป็นทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนในทีมงานเนี่ย ใครที่โดดเด่นใครที่มีแฟนคลับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นผลดีต่อคณะของเรา ใช่ไหมครับผมมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วการที่ทุกคนมี FC เยอะๆพอเรามารวมกันเนี่ยมันเป็นครอบครัวศรรามน้ำเพชรอ่ะมันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับ
แล้วที่เขาบอกว่าครอบครัวนี้มันไม่ใช่ safe zone นะคะทางศรรามน้ำเพชรหรือว่าน้องๆในวงรู้สึกหรือว่าคิดยังไงบ้าง
อย่างที่นุ่นบอกว่าอะไรนะที่ทำงานคือ safe zone ใช่ไหมครับ ในการทำงานนะในมุมมองของแบงค์นะครับหลังเวทีอ่ะทุกคนก็ต่างก็มาทำงานเนาะแล้วมันก็หลังเวทีมันมีปัญหามันมีอะไรจุกจิก แบบเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหาบางทีก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะมันก็บางทีก็ต้องตักเตือนหรือปรับกันไปนะตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งที่ทำงานตรงเนี้ยมันวุ่นวายมาก และแต่ละคนน่ะเราไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยคุณเนี้ย มีอะไรเรื่องราวอะไรในใจบ้างใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้า บางทีเขาก็บอกให้เรารู้บางทีเขาก็เก็บเอาไว้ใช่ครับแม่ก็เลยมองว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็น safe zone
แบงค์กลัวหรือว่าทำใจไว้บ้างไหมว่าหลังจากที่เราพูดตรงนี้ไปกลัวมันแฟนคลับจะเสียงแตกอีกเรื่องราวมันจะไม่จบไม่สิ้น
ก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันครับเพราะว่าแบงค์บอกแล้วว่าวันนี้แบงค์ขอมาชี้แจงในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อีกเรื่องก็คือ หลังจากนี้นุ่นจะใช้คำว่านุ่นดำดงได้อีกต่อไปหรือไม่
ดำดงไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับใช่เราไม่มีลิขสิทธิ์เรา บอกแล้วว่า จนถึงตอนนี้เราก็ไม่เคยคิดที่จะปิดกั้นโอกาสใครเลย ครับผม
ก็แสดงว่า
อยากจะเคลียร์ยังไงบ้างกันหลายๆคนที่เขามองว่าคณะเราเอาแต่เครือญาติ
อะไรนะครับ
คณะเราเอาแต่เครือญาติ
อ๋อถ้าใครติดตามคณะศรรามน้ำเพชรนะครับจะรู้เลยว่าปัจจุบันนี้นะครับคนที่มีชื่อเสียงมี FC เยอะๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ญาติก็มีนะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ
ขออีกสักคำถามหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องต้องไปแล้ว
ตลอดการทำงาน8 ปีมากับนุ่นเองนุ่นเป็นคนยังไงบ้าง
ตลอดการทำงาน8 ปีที่ร่วมงานกับ นุ่นมานะครับ นุ่นก็เป็นคนที่พอได้รับหน้าที่อะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีครับใช่แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็พูดคุยตลอดเพื่อนคนหนึ่ง
แล้ววันนี้เพื่อนแบงค์มีอะไรจะ ฝากถึงเพื่อนนุ่นไหมหรือว่ายัง อยากให้เพื่อนนุ่นมาเคลียร์กับเพื่อนแบงค์ไหมหรือว่ายังไงในฐานะเพื่อน
คือณตอนนี้ครับนุ่นก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนี้ก็อยากให้ แฟนคลับทุกคนนะครับตามให้กำลังใจ support ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบเราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
งานไหม
โอเคครับ
ครับฝากผลงานหน่อยได้ไหม
ฝาก
ขอฝาก fan meet หน่อยนะฮะ
เมื่อไหร่นะ
วันที่ 18 พฤษภาคมนี้ครับจัดที่ สยามสแควร์วันนะครับโรงละคร เคแบงค์สยามพิฆเนศครับก็สามารถ ติดต่อ ซื้อบัตรได้ที่ Ticketmelon นะครับบัตรก็ยังมีอยู่นะครับอยากให้ทุกคน มามี moment ดีๆนะครับมารู้จักกันมากขึ้นแล้วก็เดือนนี้นะครับฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของแบงค์ด้วยครับก็ใกล้จะได้ปล่อยแล้ว
เราจะมีเซอร์ไพรส์
ความพิเศษมันจะเป็นยังไงบ้าง spoil มีอะไรที่เราเห็นไหมว่าต้องเซอร์ไพรส์
ว่าเรามีแบบเขาเรียกอะไรท้าทามคนแบบมาร่วม
เพลงใหม่เหรอ ก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับบอกเลยว่าช่วงนี้แบบว่ามีเซอร์ไพรส์บ่อยมากเซอร์ไพรส์เยอะมากนะครับ ไงก็
ตัวแบงค์เองด้วย
เราก็มาร่วมเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ
18 นี้
18 นี้ครับ18 นี้รอบเดียวครับรอบเดียว
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับ